อันนี้ครับ เหมือนน่าจะออกนะพี่ แต่แบบยังไงดินยังไม่ได้นะโคตรสวยอ่ะไปไปดูกัน มาตาม ตามคำสัญญา <laughs> มาเบิ่งเห็ดเผิงเมียมาบ่ได้ ปวดแขวห้องแต่เมื่อคืนมันยังบ่เซาอยู่โอ้น้ำเขาปล่อยมาบ่พี่เป็นตาอึดเนาะปีนี้กลัวอย่างเดียวเลยพี่อ๋อเข้ายาก <coughs> ออกไปเลยพี่
ฮะ
มันสุดแค่นี้อะพี่
อืม
มันมันต่อไปนู่นอย่างเดียวอะอ่ะพี่สี่คงดวงกลางๆอ่ะบ่มีเนาะไปกลับคืนอ่ามันตันนะน่าลุ้นเนาะพี่ได้พอกินแรงก็ได้ตัว <laughs> เนาะระวังได้ก็ได้ไปหาหมองกลับคืนมาทางเดิม เห็นบ่น้อ โอ้ วันนี้ไม่ได้ เห็นเห็ด สักดอกเลยให้ท่านผู้ชมดูเลย มันยังไม่ออกนะครับ ที่ผมเห็นเขาถ่ายลงเฟซน่าจะ เป็นของบ้านอื่นนะครับ ไม่ใช่บ้านดงสารนะ ผมเห็น ก็เลยว่าจะออกมาดูว่า นาบ้านเรา มันออก ออกยัง ก็เลยมาดูวันนี้ โอ้โหเหนื่อยเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ว่าจะหาหน่อไม้เนี่ยไปวันนี้ กลับบ้าน รอ ประมาณอีกสองสามวันนะครับเพราะว่าถ้าฝนไม่ตก ถ้ามันแดดออกนะ สามวันสี่วันเนี่ยผมก็จะไปเอา ไปเอาอยู่ที่ เออ สวนข้างล่างนู่นนะแต่ว่าไม่ใช่สวนผมนะสวน สวน สวนดินหลวงก็ได้ถ้าไม่ใช่ดินหลวงก็ของ ชาวบ้านนี่แหละครับ ก็ขอเขาแล้วแหละ เขา มาหาจนเหนื่อยแล้วเนี่ยวันเนี้ย ขอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาตาม ที่ผมบอกว่าจะมาหาเห็ด ก็มาแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ออก ลมแรงด้วย แบบ ถ้าว่าเออทำไมไม่เห็น แม่จันลาอ๋อแม่จันลา แกปวดฟัน ก็เลยไม่ได้มาด้วยวันพรุ่งนี้นะครับว่ามัน เอออากาศมันจะเป็นยังไง ถ้าวันไหนผม แดดออกสองสามวันข้างหน้าผม จะพาไปหา ใหม่นะครับ รอดูกันนะครับ บ๊ายบายครับอย่าลืมฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับในช่องวิถีชีวิต และขอกด ฝากกดติดตามเออเพจไทยย้อกับสาวมะนาวด้วยนะครับโอ้ลืมไปเลย ลืมลืม วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย